สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
น่าจะประมาณ1เดือนพอดีนะอาจารย์ที่ไม่ได้คุยกับอาจารย์เนาะ
เรานั้นเนี่ยผมยาวเลยเนี่ย ผมเป็นสั้นจู่และนี่รอบนี้ผมยาวแล้ว
<laughs> ครับ เรื่องเยอะมากอาจารย์วันนี้เรื่องเยอะมากแต่เดี๋ยวค่อยๆไล่กันเนาะแล้วก็พยายามจะตั้งประเด็นให้เห็นทั้งภาพใหญ่ๆแล้วก็ในเชิงรายละเอียดนะเก่งแล้วก็ทีมงานเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่า กันจอมพลังกับกองทัพเนาะ แต่ก่อนคือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งกันนะอาจารย์แต่ว่าวันนี้ดูไม่ใช่แบบนั้นจากการที่คุณกันออกมายืนยันว่าเขาได้รับการขอความอนุเคราะห์จากกองทัพให้ซื้อชุดเกราะให้นะแต่กองทัพก็ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังไม่กี่นาทีนะอาจารย์บอกว่าไม่ได้ขาดแคลนอาจารย์มองบทบาทของคุณกันกับกองทัพหน่อยครับ
ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าในบริบทของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคุยกันเป็นหัวข้อข่าวทั่วไปเชิญนักวิชาการมาคุย
ครับ อืม
เราไม่สามารถที่จะ imagine ได้เลยว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะมีชื่อกันจอมพลังโผล่เข้ามา
อื
ในประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาคือ
ม
suddenly เนี่ยการเมืองในปีคศ2025เนี่ยมันเปลี่ยนไปมากมันเปลี่ยนไปจนถึงจุดที่ อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งสามารถที่จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็กลายมาเป็นหัวใจของทั้ง จะพูดยังไงล่ะก่อนหน้านี้หัวใจของการแก้ไขปัญหาแต่ณวันนี้คือเป็นหัวใจของปัญหาซะเองใช่ไหมครับอันนี้คือเรา
ครับ อา อา
imagine มันไม่ออกจริงว่า
ครับ
ว่ามันมีบทบาทของอินฟลูในแง่ของ
อืม
นโยบายต่างประเทศของเราด้วยคือจะบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกซะทีเดียวก็อาจจะไม่ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะมาถึงจุดนี้เนี่ย นักเรียนนักศึกษาทั่วไปก็คงจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีตัวแสดงอื่นๆที่มันไม่ใช่เป็นตัวแสดงของรัฐ
ครับ
ที่เข้ามามีส่วนในการกำหนดนโยบายต่างประเทศใช่ไหมฮะ ยกอย่างเช่นกลุ่มอิทธิพลกลุ่มผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มอิทธิพลกลุ่มผลประโยชน์แต่มันงานมาเป็นอินฟลู
อืม อืม
เป็นประเด็นแรกนะที่เข้ามามีบทบาทในณห้วงเวลานี้ประการที่2ผมเห็นอย่างไรจาก
ครับ อืม
คำถามนี้
ครับ
เรื่องกับเมื่อวานเนี่ยผมก็ติดตามค่อนข้างใกล้ชิดนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการโต้ไปโต้มาของกองทัพและของกันจอมพลัง
ครับ
แล้วก็อย่างที่เก่งพูดเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะร่วมแรงร่วมพลังกัน
อือฮึ
นะฮะในการเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายกันก็ว่าได้แต่แรกหุยส่งลูกกันใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
คือเราสามารถวิเคราะห์ได้ตั้งแต่ตอนส่งลูกแล้วก็มาถึงตอนนี้ที่ปาลูกกันแล้วฮะ
อะฮะ
การส่งลูกเอาวิเคราะห์การส่งลูกตอนนั้นก่อนก็คือผมคิดว่า
ครับ
ในแง่หนึ่งเนี่ย
อืม
กองทัพเนี่ยผมต้องบอกตรงว่า ก็ใช้กลยุทธ์ของการเอาอินฟลูเนี่ยเข้ามาเป็นแนวหน้า
อืม
ในการเผชิญกับปัญหากัมพูชา
อือฮึ
หมายความว่า ถ้ามันมีความผิดพลาดอะไร อินฟูรับไป
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเปลี่ยนไปในทางที่บวกกองทัพก็ได้
อืม
เพราะว่ากองทัพเนี่ยเหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้อินฟลูเนี่ยเข้ามามีบทบาทก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับชาตินิยมที่เราพูดกันถึงกันอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ ผมเลยคิดว่าการที่กองทัพเนี่ยดูเหมือนจะทำงานกลมเกลียวกับกันจอมพลังอันนั้นเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งของกองทัพแต่สิ่งหนึ่งที่กองทัพอาจจะมองไม่เห็นณจุดนั้นก็คือแล้วคุณไม่เผื่อใจเหรอวันหนึ่งที่
ครับ อือฮึ อือฮึ
เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้
ครับ
ผมคิดว่าเขาอาจจะไม่เผื่อใจผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยที่มันมีการเริ่มออกมาโต้ตอบกันแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
ถ้าผมจะวิเคราะห์นะฮะเก่งผมคิดว่า กองทัพต้องพิจารณาแหละว่าณจุดนี้เนี่ย
อืม
กันจอมพลังเนี่ยถูกโจมตีจากหลายๆฝ่าย
อืม อืม
แล้วในสิ่งที่กันจอมพลังถูกโจมตีนั้น
ครับ
ผมแทบไม่เห็นเลยว่ากันจอมพลังสามารถที่จะอธิบายเรื่องที่ถูกโจมตีได้
อืม
ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดถูกโจมตีหนักๆแล้วมันมีคำอธิบายที่หนักๆตอบโต้ทุกเรื่องตอบโต้ทุกเรื่อง
ครับ อืม
เช่นสสคุณรักชนกบอกว่ามันมีความอึมครึมเลยเรื่องเกี่ยวกับบนเงินบริจาคกางเงินออกบริจาคเลยกางบัญชีออกมาเลยคือเราจุดนี้เราก็ยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะใช่ไหมฮะผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยกองทัพเริ่มคิดแล้วว่า
อืม อืม อืม
กันจอมพลังอาจจะกลายมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า liability
อืม
ก็คือการมาเป็นตัวถ่วงอันนึงอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ากองทัพยังจะร่วมหัวจมท้ายไปอีกเนี่ย
อืม
นะฮะ เลยอาจจะคิดว่ากองทัพอาจจะรู้อะไรที่หลายๆอย่างที่เราไม่รู้
อืม
เลยจำเป็นจะต้องเดินออกมาก่อนแน่นอนมันก็หนีไม่พ้นหรอกเรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาคใช่ไหมฮะเพราะมันจะมีอะไรไปมากกว่าเรื่องนั้น
ครับ อืมอืม
มันก็เลยทำให้มันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่ามันมีการโทษไปโทษมาแต่ถึงแม้ว่ามีการโทษไปโทษมาเมื่อวานใช่ไหมฮะมันก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีเพราะว่าถ้าเก่งช่วยแก้ผมแล้วกันผมอาจจะเข้าใจผิดเท่าที่ผมก็คือว่า
อืม ครับ
คุณกันเนี่ยยืนยันว่า
อืม
ฉันไม่ใช่สารแหน่
อือฮึ
นะฮะ แต่กองทัพขอมาจริงๆขณะที่คุณวินไทยบอกว่าไม่ได้ขอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการเอาจดหมายออกมาแต่จดหมายนั้นมันไม่ใช่เป็นจดหมายที่
ครับ อา ครับ
มันบอกว่ากองทัพขอมันเป็นจดหมาย
อะฮะ
ของกองทัพที่ขอบคุณในความอนุเคราะห์ซึ่งอันนี้ผมพอเก็ตได้นะว่ากองทัพรู้สึก
ครับ อือฮึ
มันก็รักษาน้ำใจอ่ะคือไม่ได้ขอแต่เขาให้ในเมื่อเขาให้แล้วก็เขียนจดหมายไปขอบคุณเขาอะไรแบบนี้มันไม่ได้เป็นการแสดงว่ากองทัพขอแต่ในสุดแล้วมันก็มีจดหมายขอมาแต่ไม่ใช่ครับมันเป็นของ
อือฮึ อืม อืม ครับ ใช่ อา
ตำรวจตระเวนชายแดนอะไรก็ตามอะไรแบบนี้แล้วถึงแม้ว่าเมื่อเราลงไปดูในจดหมายนั้นแล้วนะ
อะฮะ ครับ
ผมเองกลิ่นที่มันไม่ค่อยดีเลยคือมันมีการขอที่มันเฉพาะอย่างมาก
อืม อืม
ไม่ใช่การขอเฉพาะอย่างมันมีการเจาะจงลงไปถึงชื่อบริษัทอะไรนี้ด้วยเนี่ยคือ
ครับ
มันผมคิดว่ามันอะปกติใช้คำนี้ดีกว่าเอาเป็นว่านี่เป็นข้อสรุปของผมแล้วกันว่าที่เราเห็นว่ามันเริ่มมีการที่จะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่ากองทัพเนี่ยกำลังพยายามที่จะตีตัวออกห่างนะฮะเพราะคิดว่าจมลงไปเนี่ยอาจจะมีผลต่อสถานะความชอบธรรมของกองทัพในการดีลอยู่กับปัญหานี้
อืม อืม อือฮึ อืม
ที่เกิดขึ้นแล้วก็กับกัมพูชาด้วย
ครับผมสรุปคำอาจารย์นะคือกองทัพอาจจะมีข้อมูลอะไรที่มากกว่าเราถูกไหมอาจารย์กลัวซวยออกตอนนี้ดีกว่า
ผมคิดว่าอย่างนั้นผมอาจจะผิดก็ได้ใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าผมเนี่ยถูกเพราะ
อา ครับ อืมๆๆ
ทุกวันนี้เนี่ยแต่ละฝ่ายเนี่ยยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนต่อสาธารณชนเลยทุกอย่างคือคนไทยเนี่ยถูกยังไงถูกปิดให้อยู่ในความมืดน่ะในเรื่องนี้อ่ะใช่ไหมฮะคือผมยังงงอ่ะถึงแม้แต่ตำรวจตระเวนชายแดนก็เถอะทำไมต้องขอจากเขาคือคุณไม่สามารถอ้างได้นะว่า
ครับ อือฮึ อืมอืมๆ ครับ
งบประมาณเนี่ยมันตกเบิกช้าอะไรอย่างเนี้ยคือผมเป็นข้าราชการผมก็รู้ว่างบประมาณเนี่ยตกเบิกช้าจริง
อือฮึ อืม
แต่นี่มันเป็นกรณีพิเศษมันเป็นกรณีอยู่หน้าสงครามคือมันอธิบายมัน
อือฮึ
imagine ไม่ได้อะถ้าเกิดสมมติว่าทางเขมรยิงตึกปืนขึ้นมาตุ้มตุ้มตุ้มแล้วเราต้องยิงตอบโต้กลับอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะขอทำเรื่องเบิกก่อนตกเบิก6
ครับ อืม อือฮึ
เดือน
อือฮึ
คือ ไม่ต้องเอาอดีตข้าราชการมาพูดเนี่ย
อืมอืมๆ
ก็รู้แล้วมันตลกอ่ะ
ครับ อาจารย์กลับไปนิดเดียวช่วงต้นที่กองทัพกับคุณกันจอมพลังเขาเหมือนเป็นสิ่งเดียวกันเนาะเป้าหมายจริงๆในการทำแบบเนี้ยเพื่ออะไรอาจารย์
ผมคิดว่านะเอามองจากกองทัพก่อน
อือฮึ
อันนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเช่นเดียวกัน
ครับ
คือกองทัพทั่วโลกเก่งมันเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าไม่มีสงครามกองทัพตกงาน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็นเบสิกอีกอะคือ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่การตกงานด้วย
อือฮึ
มัน โดยเฉพาะในบริบทของการเมืองไทยที่กองทัพเนี่ยมีบทบาททางด้านการเมืองเยอะมาก
ครับ
การเลี้ยงให้มันเกิดความขัดแย้ง นี่มันคือจะพูดยังไงอ่ะขอให้ทุกคนเดินออกมาจากทุ่งลาเวนเดอร์ก่อนนะ
อือฮึ
ที่เดินออกมาจากทุ่งลาเวนเดอร์คืออุ้ยฉันไม่ต้องการมีสงครามแน่นอนไม่มีใครต้องการมีสงครามแต่มุมมองที่มันเป็นมุมมองสัจจะนิยมเนี่ย
ครับ อืม
คือ realism เนี่ย realistic มากๆจากกองทัพเนี่ย มีความขัดแย้งแน่นอนย่อมมีประโยชน์กองทัพ
อืม
ทั้งในแง่เรื่องเกี่ยวกับบทบาทที่จะเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองทั้งในแง่เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณทางด้านกองทัพใช่ไหมพอมีสงครามปุ๊บเนี่ยมันอ้างอะไรได้ทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไม
ครับ อืม
กองทัพณจุดนั้นเนี่ยถึงกระเหี้ยนกระหือรือในการที่ไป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 แล้วเราก็เห็นได้เลยว่าจาก
อือฮึอือฮึ อืมๆ
ผู้นำกองทัพเนี่ยที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ย
ครับ
คือคำพูดต่างๆเนี่ยนะฮะมันไม่เป็นความพูดที่จะนำไปสู่การคลี่คลายปัญหานึกออกไหมฮะมันไม่ได้เป็นคำพูดที่เหมือนกับจะ
อืม อืมอืม
suggest ว่ากองทัพก็ใฝ่หาสันติภาพเช่นเดียวกันมันเป็นในทางตรงข้ามอ่ะ
อือฮึ
นี่ผมคิดว่ามันเป็นจุดมุ่งหมายของกองทัพอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
มันดันเป็นจุดมุ่งหมายที่มา
อืม
แมทช์พอดีเลยกับจุดหมายของกันจอมพลัง
อืม
นะฮะในการใช้กระแสชาตินิยมนะฮะ คือ แล้วถ้าเกิดเราจะพูดกันแบบจริงๆแบบพูดแบบ ขวานผ่าซากเลยเหรอใช้คำนั้นหรือเปล่า
คำนี้แหละ
ก็คือมันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวในหลายๆเรื่องอ่ะใช่ไหมฮะมันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวตั้งแต่การสร้างชื่อเสียงของตัวเองในแง่ของอินฟลูแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งไม่ใช่เป็นการสร้างชื่อเสียงจาก
อา อืม ครับ
พูดจากเรื่องความบันเทิงนึกออกไหมจาก
อืม
ทำ เครื่องสำอางขายอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นอินฟลูที่มัน
อือฮึ อืมๆ
เข้าข้องเกี่ยวกับสงคราม
ครับ
คือเราจะคิดไปมากกว่านั้นก็ได้ว่านี่มันอาจจะเป็นสะพานอันที่สำคัญมากของกันจอมพลังถ้าเกิดว่ามันไม่ถ้าเรื่องมันไม่พังซะก่อนนะ
อืม อือฮึ
จอมพลังสามารถใช้อันนี้เนี่ยในการทอดไปสู่การเป็นอะไรได้หลายๆอย่างเลยในสังคมไทยเพราะสังคมไทยเนี่ยชอบฮีโร่แบบนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของการเรื่องยังไม่รวมเรื่องถึงเกี่ยวกับเงินบริจาคที่จะเข้ามายังไม่รวมเรื่องเกี่ยวกับโลกแห่งโซเชียลมีเดียที่เรารู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้ยอด
อืมๆ อือฮึ ครับ
engagement
อืม
หมายถึงรายได้ส่วนตัวแล้วยอด
ครับ
engagement เนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็น
อืม
sideline เลยคือ ผมเข้าไปดูใน Facebook นะฮะของกันจอมพลังแล้วเห็นยอดของ engagement ยอดกดไลค์เนี่ยผมสามารถ calculate ได้เลยว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาได้ค่าตอบแทนจาก Facebook ได้คือมันเป็นจำนวนมหาศาลมากคือนี่มันแค่เป็นส่วนหนึ่งนะถ้าเกิดรวมเรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาคมันมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเมื่อสองฝ่ายมันมีต่างคนต่างมีผลประโยชน์เนี่ยมันเลยไม่แปลกเลยที่จะมาร่วมหัวลงท้ายกัน
อืม เท่าไรครับอืม อืมอืม ครับ อืม อืม
แล้วสุดท้ายที่ผมจะปิดตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
โดยเฉพาะการที่อยู่ออกมาทำอะไรแบบนี้แล้วอยู่ทำในนามของชาตินิยม
อืม อืม
โอกาสพังมันยากนะเอาจริง
อืมๆๆๆ
ใช่ไหมฮะพอพูดเป็นเรื่องชาตินิยมปุ๊บเนี่ยเก่ง
ครับ
ถ้าเกิดคุณสวนกระแสนิดนึงเนี่ยคุณตายเลยนะ
อะฮะ
ใช่ไหมฮะคือชาตินิยมมันเป็นอะไรที่มัน ก็เปรียบเทียบว่ามันจะพูดไงถ้า112เนี่ยเป็นเรื่องปกป้องสถาบันกษัตริย์ชาตินิยมเนี่ยคือเป็นลัทธิที่ปกป้องความเป็นชาติอะ
ครับ อืม อืม อือฮึ
ที่คุณไม่สามารถที่จะไปลดทอนมันได้เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างคนต่างมีผลประโยชน์กันแล้วก็ใช้
ครับ อืม
ลัทธิชาตินิยมเนี่ยในการเก็บเกี่ยว
อืม
ผลประโยชน์เหล่านั้นแต่ในวันหนึ่งเราก็รู้แล้วว่า
ครับ
ทั้งเรื่องเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสมันเกิดขึ้นแล้วกระแสแล้วพอแล้วมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้คนเริ่มมี
เออ
question mark แล้วว่าแล้วชาตินิยมของเธอมันหมายความว่ายังไงมันเลยเกิดกระแสโต้กลับณวันนี้
ครับอาจารย์ถ้าย้อนไปสักประมาณ1เดือนก่อนวันที่เราจะคุยกันตอนนี้นะกระแสชาตินิยมมันสูงมากนะอาจารย์แล้วผมก็เห็นแบบเดียวกันกับอาจารย์คือหมายความว่ายอด engagement ของคุณกันเขาเนี่ยคนเข้ามาดูเยอะมากไอ้ตัวยอดไม่เท่าไหร่นะอาจารย์แต่ว่าคนที่บริจาคไปเนี่ย เยอะมากจริงๆนะคือคุณผู้ชมแบบนี้นะผมก็แอบตกใจเนอะเราสามารถโอนไปได้เลยพอเป็นเรื่องเนี้ยโอนไปได้เลยสิ่งนี้คืออะไรอาจารย์
คือจะบอกว่าวันนั้นมันสูงมากแต่เก่งบอกตรงวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้ลดแบบลดฮวบ
อืม อื มๆๆๆๆ
ผมยังไม่เชื่อมันลดฮวบ
ครับ
มันจะไม่ลดฮวบเลยตราบใดก็ตามที่สันติภาพเนี่ยและ
อืม
เสถียรภาพ
อืม
sorry ความมั่นคงตามแนวชายแดนมันยังไม่เกิดขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ เอาล่ะเรารู้แล้วว่ามีการลงนามกัน
อืม
ใน KL Accords เนี่ยแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพอลงนามปุ๊บแล้วมันจะเกิดสันติภาพทันทีปั๊บเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่มันยังมีความขัดแย้งอยู่เนี่ยชาตินิยมมันยังใช้ประโยชน์ได้อย่างเสมอแต่ผมเข้าใจว่าณวันนั้นเนี่ยเมื่อ
ครับ อืม อือฮึอือฮึ
emotion ของคนมัน high มาก
อืม
คือและผมทำเรื่องชาตินิยมมาตั้งเยอะแยะส่วนหนึ่งเนี่ยคือผมทำในเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกด้วยคือเราสามารถได้เลยว่า
ครับ
มันเป็นความรู้สึกมันเป็นลัทธิมันเป็นความเชื่อที่มันมีที่มันทรงพลังมากนะ
อือฮึ อืม
มันทรงพลังถึงขนาดที่ว่า คนจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้จักกันเลย
อืม ครับ
ในประเทศเดียวกันแต่เราสามารถใช้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าชาตินิยมเนี่ยมาเป็นตัวเชื่อมต่อความรู้สึกทำให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยรู้จักกันเฮ้ยเราเชื่อเรื่องเดียวกัน
อืม อืม อืม
เรารักชาติเหมือนกัน
อืม
ถึงเวลาที่เราจะต้องจ่ายเงินเราต้องจ่ายเงินแล้วต้องจ่ายเงินนะ
อือฮึ
มันไปถึงขนาดนั้นมันผลักให้คือถ้ามันจะพูดในแง่ดีนะก็แบบนี้แหละมันผลักให้คนเนี่ยเกิดอารมณ์ร่วมเกิดความร่วมมือร่วมในการบริจาคเงินแล้วในทางลบของมันเนี่ย
อืม อืม
ก็ใช้ความร่วมมือนั้นน่ะในการพุ่งชนเข้าหา
อืม
กัมพูชา
อือฮึ
พุ่งชนหาคนที่ ไม่มีความรักชาติคือมันเป็นความโหดร้ายและการทรงพลังอำนาจในเหรียญเดียวกันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยเมื่อเกิดอารมณ์ร่วมแบบนี้เนี่ย
อืม
แล้วผมต้องบอกคนไทยบางทีมันก็ใจบุญน่ะ
อืมอือๆ
ในเรื่องฉันบริจาคฉันบริจาคฉันบริจาคเพราะเราถูกสอนมาให้
ครับ อืม
เป็นคนชาติที่แม่งขี้บริจาค
เออ <chuckles>
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะโอเคมันอาจจะเชื่อตามศาสนาพุทธแต่อันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากเลยคือนี่แหละมันเป็นความสำเร็จของรัฐไทยในการเอาความคิดของความใจบุญเนี่ยมาใส่ในคนไทยพอคนไทยใจบุญแล้วเนี่ยรัฐไทยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ครับ อือๆๆๆ อืม อือฮึ อืม
ใช่ไหมฮะยกอย่างเช่นเลยไอ้เรื่องสวัสดิการไม่ต้องไปพูดถึงเลย
ครับ
คือ คนเยอะเกินอายุ60ไม่มีใครดูแลใช่ไหมอยู่บ้านคนเดียวลูกทิ้งเป็นพิการใช่ไหมประเทศอื่นเนี่ยรัฐต้องเข้ามาดูแลแล้วแต่พอเอารูปลงFacebook โซเชียลมีเดียปุ๊บคนแห่บริจาคเงินรัฐไม่ต้องช่วยละ
อืม อือฮึ อืม อืม มันเป็นแบบนั้นนะอาจารย์และ
มันเป็นแบบนั้นแหละมันก็เลยเป็นการสิ่งที่อธิบายว่าแล้วทำไมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคนถึงบริจาคกันเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ย
เออ ครับ
คือเราคิดว่ามันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เมืองนอกมันไม่เกิด แต่ผมคิดว่าเวลาเมืองนอกมันเกิดเนี่ย
อืม
มันต้องมี สิ่งที่เรียกว่าเป็น good cause จริงๆคือมันต้องมีสาเหตุที่มันแบบ มันทำให้มีความชอบธรรมในการขอการบริจาคอ่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะคือเรื่องสงครามแล้วเป็นการบริจาคนี่มันคือ
อืม
เรานึกออกเลยว่ามันจะ มีประเทศไหนบ้างที่ทำคือเรื่องอื่นผมพอนึกออกได้ยกอย่างเช่นเก่งมันมีแบบนี้หลายครั้งคือ ในช่วงที่แอฟริกามันเกิด โรคระบาดมันเกิดเรื่องเกี่ยวกับการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงเนี่ยมันก็มีประเทศต่างๆเนี่ยที่เรี่ยรายเงินอะไรเงี้ยคือผมถึงบอกว่ามันเรียกว่าเป็น
ครับ
good cause คือมันบริจาคแบบนั้นเนี่ยคือมันเห็นชัดๆเนี่ยใช่ไหมแล้วมันเป็นมนุษยธรรมจริงๆคือแต่นี่เป็นการบริจาคเงินเพื่อไปทำสงครามคือมันบางทีมันก็คิดลำบากเหมือนกันนะแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยผมอยากจะย้อน ท่านผู้ชมกลับไปเมื่อปีคศ1962ตอนที่เราต่อสู้กับ กัมพูชาในกรณีของเขาพระวิหารที่เอาเรื่องนี้ไปสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะว่าในสุดแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยก็ขอเรี่ยรายเงินคนละบาทนะฮะในการเอาเงินเนี่ยไปสู้คดีอะไรแบบนี้คือ
อืมอืมอือๆ
จะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจนปัญญาถึงไม่มีเงินไปสู้คดีก็ไม่ใช่แต่การเรี่ยรายเงินแบบนี้เนี่ยเท่ากับการขอให้ประชาชนเป็นส่วนหนึ่ง
อือฮึ อืม
ของการต่อสู้มันทำให้เกิดพลังที่มันสูงมากกว่าการเอาเงินของรัฐบาลอย่างเดียวไปใช้ในการทำคดีไงใช่ไหมฮะและผมคิดว่าความคิดแบบนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกันกับณวันนี้คนที่บริจาคเงินเนี่ยก็คิดว่าฉันรักชาติฉันอยากขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าฉันอาจจะออกไปรบไม่ได้ฉันขอแบบนี้ก็แล้วกัน
อือฮึ อืม ครับ ครับอาจารย์เก่งถามต่อจากประเด็นที่อาจารย์ตอบบางคนก็บอกเงินฉันเงินผมเงินข้าพเจ้าก็ฉันอยากทำแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ช่วยเหลือแต่มันมีแง่ไหนบ้างไหมครับอาจารย์ที่รู้สึกว่าการช่วยเหลือแบบนี้อาจจะส่งผล กระทบต่อด้านอื่น
ง่ายๆเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดเงินมันไม่ได้ไปตามวัตถุประสงค์ที่ยูอยากจะที่ยูบริจาคแต่แรกอะ
อืม
แล้วยูจะคิดยังไงยกอย่างเช่นเงินฉันเงินฉันแต่ในสุดแล้วมันรู้ว่าเงินของคุณเนี่ยมันไปเข้ากระเป๋าคนอื่นน่ะ
อืม อือฮึ
นี่คือมันเป็นเบสิกแล้วป่ะใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ากล่องดำเนี่ยมันเริ่มเปิดขึ้นมาละ
อืม อืมๆ
ใช่ไหมฮะในการแฉกันในช่วงเรียกว่าพูดจริงนะถ้าเกิดมันไม่เกิดเหตุการณ์ราชพิธีนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะผมคิดว่ากรณีเรื่องของกันจอมพลังเนี่ยอาจจะถลายลงไปลึกกว่านี้เผอิญว่าช่วงที่มันจนถึงจุดพีคเนี่ยดันเกิดงานราชพิธีขึ้นมาใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เรื่องมันพอซาไปบ้างแต่ก็อีกอะพอเรื่องงานราชพิธีเนี่ยเริ่มที่จะหายไปบ้าง
อืม อือๆ อือฮึ อืม อือฮึ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องของคุณกันจอมพลังกลับเข้ามาอีกทีคือคุณเป็นคนบริจาคใช่ไหมฮะคือคุณจะหน้ามืดตามัวถึงขนาดที่รู้ทั้งรู้ว่าการบริจาคเงินของคุณแต่ในสุดแล้วมันจะไปลงกระเป๋าคนอื่นแล้วคุณยังบริจาคต่อคุณก็สมควรให้คนเขาด่าว่าคุณมันโง่
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะคือเอาล่ะถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าในสุดแล้วเงินบริจาคมันจะไปลงเรื่องยุทธอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นก็ตาม
อืม
ก็อยากให้คุณคิดว่าคุณทำไมคุณต้องจ่าย double
อืม
คุณจ่าย double สิเพราะอะไรเพราะว่าเงินภาษีของคุณที่คุณจ่ายอยู่แล้วเนี่ยทำงานแทบตายหลังขดหลังแข็งเสียภาษีไปแล้วเงินภาษีของคุณเนี่ยไปลงในงบประมาณทางด้านกลาโหมไปแล้วแล้วคุณยังต้องจ่าย
อืม อืม อืม
double อีกหรอ
อืม เราก็ควรตั้งคำถามกับกองทัพนะอาจารย์ถ้ายังมาต้องขอบริจาคจากกันจอมพลัง
อันนี้เรางงมากแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีรัฐบาลที่มันมาจากรัฐทหารด้วย
อืม อือฮึๆ
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราตั้งเป้าแต่ปีคศ 2014 นั่นคือตั้งแต่คุณประยุทธ์เนี่ยทำรัฐประหารขึ้นมาคุณประยุทธ์เนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีนี้เอง
อืม
อย่าลืมว่าตลอดเวลาที่ช่วงคุณประยุทธ์1และคุณประยุทธ์2เนี่ยขึ้นมาเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยได้เข้าถึงงบประมาณแล้วก็ได้เพิ่มงบประมาณ
อือฮึ อืม
นะฮะทางด้านทหารเรื่องเกี่ยวกับโหยแล้วคืออย่างที่บอกอะสถานะของกองทัพในการเมืองไทยด้วยเมื่อมีการเสนอว่าจะต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แพงๆเลยก็ตามเนี่ย
อืม
คนพวกนี้เรียกว่าจะได้หมดแทบจะไม่มีการถูกปฏิเสธเลย
อืม อาจารย์แล้ว
แล้วยูจะต้องมาเรี่ยรายเงินจากประชาชน
ครับ <chuckles> อาจารย์เอาล่ะเราคุยกันว่ามันเกิดกระแส รักชาติหรือคลั่งชาติอะไรเองก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยมีเรื่องที่คุณกันถูกแฉเนาะแต่อาจารย์ก็ยังบอกเองอีกว่ากระแสนี้ไม่ได้หายไปมันและมันก็ไม่ได้ลดฮวบลงไปนะอาจารย์มันยังเกาะติดอยู่ในสังคมไทยอาจารย์มองยังไงว่าเราอยู่ใน จุดไหนที่ยังมีกระแสนี้เกาะติดอยู่แล้วมันดูเหมือนไปเรื่อยๆนะอาจารย์
คือผมคิดว่านะฮะผมคิดว่า มันอาจจะไม่ได้พีคเท่ากับเดือนที่แล้ว
ครับ
แต่เมื่อกี้ผมพูดถึงขณะเดียวกันว่ามันก็ไม่ได้ลงฮวบผมคิดว่ามันอาจจะมีการลงมาบ้างใช่ไหมฮะไอ้ลงบ้างเนี่ยก็เพราะว่ามันเกิดดราม่านะตอนนี้ดราม่าเรื่องเกี่ยวกับความโปร่งใส
อือฮึ ครับ ครับ
ของงบประมาณต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณกันจอมพลังณวันนี้ก็อย่างที่บอกยังไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้นะฮะแต่มันก็ยังมีคนที่เป็น
อืม อืม
hardcore
อืม
nationalist ก็คือเป็น hardcore ชาตินิยมจริงๆ
อืม อืม
ซึ่งยังมีความไว้วางใจมีความเชื่อใจอยู่นะฮะกับคุณกันจอมพลังแล้วในสิ่งที่เขาทำอันนี้เราพิสูจน์เห็นง่ายๆเลยเพราะว่าเมื่อเราไปอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมฮะของเพจคุณกันจอมพลังเราก็จะรู้ว่ามันก็มีทิศทางแบบนั้นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่ามันลงก็ใช่แต่มันไม่ลงฮวบเพราะมันก็ยังมีหลายๆคนเนี่ยขึ้นมา
อืม อือฮึ อืม ครับ
อันนี้อาจจะพิจารณาได้2เรื่องเอาเรื่องแรกก่อนก็คือว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าผมพูดไปแล้วว่า ตราบใดก็ตามที่มันไม่เกิดแบบว่า absolute peace ก็คือสันติภาพแบบถาวรเนี่ยมันยังมีการกระทบกระทั่งกันเนี่ยชาตินิยมมันหายไปลำบากแล้วผมคิดว่าเราก็ยังอยู่ในสถานะแบบนี้
อือฮึ ครับ
ณตอนที่มันยังไม่ได้หายไปแบบสมบูรณ์แบบ
อือ
ทำให้คนที่เป็นชาตินิยมก็ยังคิดว่ายังไปต่อได้
อืม อือฮึ
ยังไปต่อได้แล้ววันนี้มันก็ได้เกิดเรื่องอีกนะฮะเมื่อคุณวีระสมความคิดนะฮะ
ครับ เออ
เผชิญหน้ากับกองทัพเดี๋ยวอันนี้อาจจะเป็นคำถามข้อต่อไปก็ได้แต่ว่าผมขอแตะนิดนึงก่อนว่าอันนี้มันคือมันไปกลายเป็นเรื่องตลกในโซเชียลมีเดียแล้วว่ากันจอมพลังเนี่ยยังไม่หายไปกลายมาเป็นวีระสมความคิดขึ้นมาละ
เออ ใช่ ครับ เออ ครับ
ใช่ไหมครับมาเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เป็นตัวตายตัวแทนในเรื่องการขอรับเงินบริจาคแต่การมาเป็นด่านหน้าของการต่อสู้โดยใช้ชาตินิยมแล้วคุณวีระเองเนี่ยก็มี
เออ อืม
เรียกว่ามีคดีกับกัมพูชามาเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมฮะถูกจับตัวไปขังคุกอยู่ในพนมเปญอะไรแบบนี้อะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะกลับไปพูดตรงนั้นก็ได้แต่ก็จะบอกให้เห็นไหมพอเหมือนกับว่าเรื่องคุณกันจะลงบ้างเนี่ยก็เกิดกรณีของคุณวีระสมความคิดขึ้นมา
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วภาพเนี่ยที่มันออกมาปรากฏให้กับโซเชียลมีเดียเห็นผมเห็นถึงขนาดมีการปะทะกันมีการผลักเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
มันไม่ทำให้ความรู้สึกชาตินิยมเนี่ย มันหายไปอีกอะนึกออกมา
อือฮึอือฮึ
ว่าภาพมันอยู่ตรงนั้นจริงๆฉันเห็นน่ะ
ครับ นี่ชวนอาจารย์คุยต่อประเด็นนี้เลยมันคือประเด็นคำถามที่เก่งและทีมงานจะถามอาจารย์ต่อไปเนาะคือ
อะไรแบบนี้
คุณกันเนี่ยเหมือนจะหายไปก็คือไปขายของอยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แนวหน้าแล้วอยู่ดีๆคุณผู้ชมก็มีตัวละครใหม่ขึ้นมา <laughs> มันเหมือนเป็นภาคต่อนะอาจารย์ ข่าววันนี้นะครับคุณผู้ชมคุณวีระสมความคิดพร้อมกับมวลชนนะครับ ประชิดรั้วลวดหนามบ้านหนองจานนะครับโดยนำกลุ่มประชาชนเข้าไปประชิดแล้วก็ฝ่าแนวกั้นของทางเจ้าที่ตำรวจภาพนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยจำนวนหนึ่งนะมีธงชาติเนี่ยผ่าเข้าไปได้ด่านหนึ่งส่วนอีกด่านหนึ่งผ่าเข้าไปไม่ได้เจ้าที่ทหารแจ้งว่าฝั่งนู้นมี sniper นะครับตามเนื้อข่าวบอกแบบนั้นนะก็คุณวีระมาเป็นหนึ่งในตัวละครผมไม่อยากจะใช้คำว่าแทนมันอาจจะดูเป็นการกล่าวหาไปนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เราเห็นคุณวีระ มายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องบริจาคอะไรแล้วก็มีสตอรี่เบื้องหลังของคุณวีระเนี่ยที่มันค่อนข้างสอดคล้องกับในเรื่องของความขัดแย้งและไทยกัมพูชาอาจารย์มองยังไง
ก็นี่แหละก็คือชาตินิยมเนี่ยมันก็กลายมาเป็น
อืม
พาหนะ ให้บุคคลใดๆก็ตามเนี่ยกลายมาเป็นฮีโร่ในสังคมไทยใช่ไหมฮะ
อือฮึ
นี่มันอีกมันก็เป็นจังหวะที่มันเหมาะสมถ้าคุณวีระจะออกมาเนี่ยนี่ก็เป็นจังหวะที่คุณวีระจะต้องออกมาเพราะมันจังหวะที่คุณกันลงใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ก็ยังไม่กล้าพูดนะว่าคุณกันเนี่ยจะลงถาวรหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวคุณกันก็อาจจะกลับมาอีกถูกไหมแต่เอาเป็นว่าณวันนี้เนี่ยที่มันพอลงไปบ้างเนี่ยมันเป็นโอกาสเหมาะที่คุณวีระเนี่ยจะออกมาแสดงความรักชาติอีกแล้วการแสดงความรักชาติแบบนี้เนี่ยอีกอ่ะคือมัน
ครับ อืม
มักจะได้รับความ ชื่นชมอ่ะนะฮะก็อย่างที่บอกว่าสังคมไทยเนี่ยชอบฮีโร่แบบนี้
ครับ อือฮึ
แต่มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนอะไรในทางลบได้อีกหลายอย่างมาก
อืม
นอกเหนือจากการที่เรายังสามารถที่จะลงเลี้ยงกระแสของชาตินิยมเอาไว้ยังมองกัมพูชาเป็นศัตรูแล้วก็มีความพยายามของคุณวีระส่วนตัวในการเข็นตัวเองให้เป็นฮีโร่คนต่อไปแต่มันมีแง่ลบหลายๆอย่างมันมีแง่ลบทั้งเรื่องเกี่ยวกับเราลงนามไปแล้ว
อืม อือฮึ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วมันอันนี้มันไม่มันที่ลงนามเป็นเรื่องเล่นๆอีกนะคือมันตอนนี้มันลงนามเนี่ยโดยการเราเข้าไป
อืม อืม
involve นะเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วคือมันต้องมีผลกระทบแน่ๆถ้าเกิดว่า
อืม
ทางการของไทยผมใช้คำว่าทางการนะเพราะมันต้องรวมถึงทั้งรัฐบาลและทั้งกองทัพด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะอยากว่าหน่วยคือถ้าทางการไทยไม่สามารถที่จะควบคุมในตรงนี้ได้เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบในด้านอื่นๆเพราะว่าเรารู้แล้วว่าคนอย่างประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยที่ลงมาเล่นเกมนี้เนี่ย นึกเหรอว่าอยากจะเห็นไทยกับกัมพูชาเนี่ย ยุติ คือเขาอยากให้มันยุติแหละ แต่จริงมันแต่ผมที่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้มาจากความ ใช้อะไรวะ sincere
อืม
ความจริงใจอย่างจริง ๆ ที่อยากให้สองประเทศนี้มันหยุด ทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อตัวเองจะได้โนเบลจะได้รับรางวัลโนเบล
อือฮึ อือฮึ
คือมันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวนึกออกใช่ไหมฮะคือเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยตั้ง
อืม ครับ
agenda แบบนี้ไว้แล้วเนี่ยแล้วไทยนี่แล้วประเทศไทยเนี่ยดันปล่อยให้มันเกิดลงนามไปแล้ว
อืม
แล้วก็กลับมาตบตีกันอีกเนี่ย
อืม
ทำให้ส่งผลกระทบไปสู่สหรัฐอเมริกาในที่สุดแล้ว สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยในเคสนี้เนี่ยไทยและกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่ work ก็อาจจะกระทบอีก เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกามันอาจจะกลับมาโดยใช้มติอะไรก็ตามในการลงโทษประเทศไทยก็ได้ด้านอื่นๆ
อือฮึ อือฮึ
อะไรแบบนี้คือนี่มันเป็นอะไรอันแรกที่มันอาจจะมองเห็นได้ชัดๆนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับ ความไม่สามารถ
อืม
คือ in a way มันก็บอกเลยว่ากองทัพเนี่ยซึ่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม
ไม่สามารถที่จะควบคุมฝูงชนได้เหรอ ใช่ไหมฮะ แล้วมันจะพูดยังไงอ่ะ มันจะแล้วทำให้กัมพูชามองเรายังไงด้วย
อือฮึ
คือนึกออกไหมอ่ะพูดไปอย่างนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยเรื่องกัมพูชามองยังไงเนี่ยผมคิดว่าคนไทยหลายคนอาจจะไม่ค่อยสนใจหรอกมันจะต้องไปแคร์หรอกัมพูชามองเราว่ายังไงเพราะกัมพูชามันก็เละเทะอะไรแบบเนี้ยแต่ผมคิดว่า
ครับ อืม อืม
มันอาจจะมากลายเป็นจุดอ่อนของเราก็ได้
อืม
ใช่ไหมฮะ ที่ unit ต่างๆในสังคมไทยมันทะเลาะกันเองอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ คือมันเปิดโอกาสให้กัมพูชามันเห็นแผลเราอะ
อืม
คือ กันก็ทะเลาะกับกองทัพตอนนี้อ้าวใช่ไหมฮะกันทะเลาะกับพรรคฝ่ายค้านอ้าวนึกออกไหมรัฐบาลลอยตัวอ้าวรัฐบาลลอยตัวเพราะรัฐบาลอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือเปล่า
อือฮึ อืม อืม
อะไรแบบเนี้ยอ่ะแล้วตอนนี้กองทัพเข้ามาแล้วอ่ะกองทัพก็ทะเลาะกับกันใช่ไหมแล้วกองทัพก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
ครับ
โดยมี influ คนใหม่เกิดขึ้นมาอีกเรื่องคือกัมพูชาหัวเราะไปเลยอ่ะนึกออกป่ะ
อืม อืม
คือเผลอๆไม่ต้องสู้นะแล้วก็กัมพูชาก็ชนะไปแล้วอะอะไรแบบเนี้ยแล้วชนะแน่ๆ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่ากัมพูชาไม่เริ่มก่อน อย่างน้อยชนะในสายตาของสหรัฐอเมริกา
อืม ลืมไปเลยนะอาจารย์ข้อนี้ว่าเราไปเซ็นแล้วเนาะ
เป็น เสร็จแล้ว
<chuckles> แล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้อีกอะ
มันไม่ใช่เซ็นต่อหน้าแค่
เออๆๆๆ
อันวาอิบราฮิมคนเดียวแล้วตอนนี้เนี่ยทรัมป์มันมาเซ็นคือในไอ
ครับ
KL Accord เนี่ยมันเซ็นสี่ชื่ออะ
อือฮึ
<laughs> มันมีทรัมป์เซ็นอยู่ด้วยอะไรแบบนี้คือ
เออ
มันไม่ได้อะคือผมคิดว่ากองทัพเนี่ยต้องใช้คำว่าต้อง exercise อำนาจของตัวเอง ในจุดที่ตัวเองต้อง exercise ตอนนี้คือ you ต้องสามารถควบคุมฝูงชนได้เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรอีกเลย
อือฮึ อืม
แล้วกองทัพคุณน่าจะรู้แล้วด้วยว่าการที่ชาตินิยมมันเอ่อล้นจนเกินไปเนี่ย
อืม อืม
ในบางหลาย ๆ ครั้งมันกลายมาเป็นข้อเสีย โดยเฉพาะในกรณีที่คุณดีลกับกันจอมพลังอยู่ณตอนนี้ ซึ่งมันก็เกิดมาจากชาตินิยมเอ่อล้นไม่ใช่หรอ
อือฮึ อืม
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.